สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริรัตน์ เหล่าราช รหัสนักศึกษา หกหกสามสองสองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้า วันนี้จะมานำเสนองานในรายวิชา เขียนโปรแกรมขั้นพื้นฐานในหัวข้อโปรแกรมภาษา C หรือ C Programming นั่นเองค่ะ ในส่วนถัดมานะคะ Overload นะคะ หนึ่ง. ภาษาคอมพิวเตอร์ สอง. ลักษณะของภาษา C สาม. โครงสร้างของภาษา C สี่. การแปลงโปรแกรมภาษา C ค่ะ ในส่วนถัดมานะคะ Objective นะคะ หนึ่ง. อธิบายภาษาคอมพิวเตอร์ได้ สอง. อธิบายลักษณะของภาษา C ได้ สาม. อธิบายโครงสร้างของภาษา C ได้ สี่. อธิบายขั้นตอนการแปลงโปรแกรมภาษา C ได้ค่ะ ในส่วนถัดมานะคะ จุดเริ่มต้นของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โปรแกรมคอมพิวเตอร์เกิดขึ้นมาได้อย่างไร เราจะมาเรียนรู้ในสไลด์ของวันนี้นะคะ ในส่วนต่อมานะคะ จุดเริ่มต้นของภาษา C และคอมพิวเตอร์ แบ่งได้ตามความเข้าใจของมนุษย์และคอมพิวเตอร์ ในส่วนข้อมูลที่เราเขียนโค้ด หรือป้อนเข้าไปในคอมพิวเตอร์ เราจะแบ่งได้ สาม ระดับคือ หนึ่ง. ภาษาระดับต่ำ Low Level Language สอง. ภาษาระดับกลาง Medium Level Language สาม. ระดับสูง High Level Language ภาษาระดับต่ำนะคะ เป็นภาษาที่คอมพิวเตอร์เข้าใจง่าย มนุษย์เข้าใจยาก ภาษาระดับกลางเป็นภาษาที่มนุษย์เข้าใจพอปานกลาง คอมพิวเตอร์เข้าใจพอปานกลาง ภาษาระดับสูงเป็นภาษาที่มนุษย์เข้าใจง่าย คอมพิวเตอร์เข้าใจยากค่ะ Low Level Language ภาษาระดับต่ำ สามารถติดต่อกับฮาร์ดแวร์ได้ดีที่สุด รูปแบบใกล้เคียงกับภาษาเครื่องมากที่สุด รูปแบบของภาษาเป็นรูปแบบของภาษาที่มนุษย์เข้าใจยาก ต้องมีความรู้เกี่ยวกับสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์เป็นอย่างดี จึงจะสามารถติดต่อกับฮาร์ดแวร์ได้ ตัวอย่างเช่น ภาษาเครื่องค่ะ ส่วนต่อมานะคะ Medium Level Language ภาษาระดับกลาง รูปแบบเป็นภาษาลักษณะโครงสร้าง ทำความเข้าใจได้ง่ายกว่าภาษาเครื่อง ติดต่อกับฮาร์ดแวร์ได้ดี แต่ไม่ดีเท่ากับภาษาเครื่อง เป็นภาษาที่นิยมใช้เนื่องจากติดต่อกับฮาร์ดแวร์ได้ดี และเข้าใจได้ไม่ยากนัก ตัวอย่างเช่น ภาษา C ค่ะ ส่วนต่อมานะคะ High Level Language ภาษาระดับสูง เป็นภาษาระดับที่มนุษย์เข้าใจได้ง่ายมากที่สุด ติดต่อกับฮาร์ดแวร์ได้ไม่ค่อนข้างดี ช้า เนื่องจากต้องประมวลผลหลายขั้นตอน รูปแบบของภาษา เป็นคำสั่งภาษาอังกฤษที่ใกล้เคียงกับภาษามนุษย์ ตัวอย่างเช่น ภาษาเบสิกค่ะ ส่วนต่อมานะคะเราก็จะมาสรุปกันนะคะว่าที่เราได้ดูมาแล้วก็ได้พูดมานี่เป็นอะไรบ้างนะคะ หรือแบบภาษา C เป็นยังไงคอมพิวเตอร์เป็นยังไงนะคะ คือคือภาษา C จะแบ่งได้เป็น สาม ระดับนะคะ ก็คือระดับต่ำระดับต่ำตามที่เราได้พูดมานะคะ ก็คือจะเป็นระดับที่มนุษย์ไม่เข้าใจเลยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ภาษามนุษย์ แต่คอมพิวเตอร์จะเข้าใจได้ดีมากนะคะ เนื่องจากเป็นภาษาคอมพิวเตอร์เลยก็ว่าได้ ส่วนภาษาระดับกลางนะคะ ก็จะเป็นทั้งมนุษย์และคอมพิวเตอร์เข้าใจในทางเดียวกันค่ะ ส่วนภาษาระดับสูงนะคะ จะเป็นมนุษย์ที่เข้าใจได้ง่ายมาก เหมือนเป็นภาษามนุษย์เลยก็ว่าได้ แต่คอมพิวเตอร์นะเข้าใจได้ยากมาก เนื่องจาก ใช้การประมวลผลล่าช้าอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ จำแนกตามนะคะ ความสามารถในการติดต่ออุปกรณ์ ฮาร์ดแวร์นะคะ แล้วก็เปรียบเทียบการทำงานกับภาษาเครื่องและความใกล้เคียงกับภาษามนุษย์ค่ะ ส่วนต่อมานะคะ ตัวแปลภาษา ภาษาคอมพิวเตอร์ทุกภาษาจะต้องถูกแปลให้เป็นภาษาเครื่อง หรือในรูปแบบเลขฐานสองเพื่อให้คอมพิวเตอร์เข้าใจนะคะหนึ่งเลยคือ interpreter สอง compiler นะคะ interpreter นะคะ เป็นโปรแกรมแปลคำสั่ง ตัวแปลคำสั่งหมายถึงโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ทำงานตามชุดคำสั่งที่เขียนไว้ compiler นะคะ โปรแกรมแปลคำสั่งเหมือนกันค่ะหรือเป็นโปรแกรมที่ทำงานนะคะ แต่จะต่างจาก interpreter นะคะ เพราะว่า compiler จะต้องแปลโค้ดเป็นอีกภาษาหนึ่งก่อนค่ะ ส่วนต่อมานะคะ ตัวแปลภาษานะคะก็คือเลย แนะนำอันแรกเลยนะคะก็คือ source code สีส้มของเรานั่นเองนะคะ คือตัวป้อนข้อมูลเข้าไปนะคะ ส่วนสีเขียวนะคะคือ compiler หรือ interpreter นะคะ ก็คือตัวป้อนข้อมูลในการแปลงภาษาไปสู่คอมพิวเตอร์นะคะ หรือไปสู่ภาษาคอมพิวเตอร์นั่นเอง สีฟ้านะคะก็คือไฟล์นั่นเอง เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงภาษาแล้วนะคะ เราก็จะแปลงมาเป็นไฟล์ได้เลยค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ ตัวแปลภาษา interpreter นะคะ คือ interpreter ของเรานะคะ จะแปลภาษาทีละบรรทัดนะคะ เมื่อพบ error จะแจ้งให้แก้ไขและรอการแก้ไขทันที เมื่อแก้ไข error แล้วจะตรวจสอบบรรทัดใหม่ไปเรื่อยๆ จนจบโปรแกรมหรือจนกว่าจะเจอ error นะคะ ส่วนอันสีเหลืองนะคะ คือโค้ดที่เราป้อนเข้าไปนะคะ ส่วนสีฟ้าคือ interpreter นะคะ ส่วนสีเหลือง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง อะไรนี่คือของภาษาคอมพิวเตอร์นะคะ ข้อดีนะคะคือง่ายต่อการตรวจสอบแก้ไขโปรแกรมนะคะ ข้อเสียคือใช้เวลาแปลค่อนข้างมากนิดนึงค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ interpreter นะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะว่า interpreter ตรวจสอบอันแรกนะคะ คือผ่านแล้ว อันที่สองคือไม่ผ่านไม่ผ่านอย่างนี้นะคะ ว่าแบบ error หรือไม่ error นะคะ ส่วนต่อมานะคะ ตัวแปลภาษา compiler นะคะ compiler แปลโปรแกรมทั้งหมดทีเดียวนะคะ เมื่อพบ error จะแจ้งทีเดียว จะแจ้งแก้ไขทีเดียวเลยก็ว่าได้ค่ะ ตัวอย่างตามสไลด์นะคะ ข้อดีนะคะ สะดวกในการแก้ไขโปรแกรมนะคะ แล้วก็ใช้เวลาแปลภาษาไม่มากค่ะ ส่วนต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของ compiler นะคะว่ามันตรวจพบ error นะคะ มันก็จะแจ้งว่ามีสอง error นะคะ ให้เราแก้ไขค่ะ ส่วนต่อมานะคะ การแปลงโปรแกรมภาษา C นะคะ คืออันแรกเลยนะคะ สีส้มนะคะ source code ของเรานั่นเอง source code คือการป้อนข้อมูลเข้าไปนะคะ ป้อนข้อมูลเสร็จแล้วก็จะผ่าน C compiler นะคะ มาหาสีเขียว สีเขียวของเราก็คือ object file นะคะ ก็คือเป็นการป้อนข้อมูลในการแปลงภาษาไปสู่คอมพิวเตอร์นะคะ สีเขียวนะคะก็จะผ่าน linker นะคะ แล้วก็มาหาสีฟ้านะคะ สีฟ้าของเราก็คือ executable file นะคะ จะเป็นไฟล์เมื่อมีการแปลงภาษาแล้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นไฟล์ให้เราได้ค่ะ ส่วนต่อมานะคะ การแปลงโปรแกรมภาษา C source code สีส้มของเรานั่นเอง คือโปรแกรมต้นกำเนิด source โปรแกรมนะคะ ถูกสร้างขึ้นโดยโปรแกรมเมอร์ โดยใช้โปรแกรม Editor ต่างๆนะคะ สังเกตได้ว่า source code ของเราจะบันทึกไฟล์เป็นนามสกุล .cpp ตลอดนะคะ และเสมอนะคะในการเขียนโปรแกรมหรือเขียนโค้ดลงไป เราจะต้องบันทึกไฟล์เป็นนามสกุลเป็น .cpp เท่านั้นนะคะ ส่วนต่อมานะคะ เราผ่านสีส้มของเรามาแล้วนะคะ สีส้มก็จะผ่าน C compiler มาหาสีเขียวนะคะ สีเขียวของเราก็คือ object file นั่นเอง โปรแกรมประสงค์ object โปรแกรมนะคะ ยังเอาไปใช้งานไม่ได้นะคะ เราต้องมาแปลงก่อนหรือกดปุ่มนั่นนี่ก่อนนะคะ ถ้าเราอยากรู้ผลนะคะ คือกดปุ่มด้านซ้ายมือนะคะ เอฟ เอ็น ซ้ายมือ แล้วก็กด alt ด้านซ้ายมือตัวที่สามนะคะ แล้วกด เอฟ เก้า ค่ะ แล้วมันก็จะแสดงผลให้เราทันทีนะคะ ด้วยการกดพร้อมกันทั้งสามตัวนะคะ สังเกตได้ว่า Object File จะมีนามสกุลเป็น .obj เท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะในส่วนท้ายของเรานั่นเลย สีเขียวนะคะเราต้องผ่าน linker มาหาสีฟ้านะคะ เพื่อแปลงจากภาษามาเป็นภาษาคอมพิวเตอร์นั่นเอง linker ผ่านมาสีฟ้านะคะ สีฟ้าของเราก็คือ executable file นะคะ เป็นโปรแกรมทำการ executable โปรแกรมสามารถนำไปใช้งานได้ในทุกๆเครื่อง โดยไม่จำเป็นต้องมีโปรแกรมภาษา C เลยนะคะ executable file นะคะ นามสกุลจะ .exe เท่านั้นนะคะ เราจะมากดปุ่มทดลองกันนะคะ กดปุ่ม เอฟ เอ็น ทางด้านซ้ายมือ alt ทางด้านซ้ายมือตัวที่สาม และกดปุ่ม เอฟ ห้า นะคะ สามตัวนี้ต้องกดพร้อมกันเท่านั้นนะคะ แล้วมันจะแสดงผลโปรแกรมออกมาให้เราเองค่ะ ส่วนต่อมานะคะ โครงสร้างโปรแกรมของภาษา C นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะในการรันโปรแกรมนะคะ อันแรกเลยนะคะ include นะคะ หรือตัวหนังสือสีส้มนะคะ include stdio.h นะคะ คือการเรียกคำสั่งที่มีการเขียนไว้แล้วนะคะ คำสั่งนี้อยู่ในไฟล์ stdio จุด h นะคะคำสั่งที่เรียกกันนะคะ คือการแสดงผลโปรแกรมหน้าจอค่ะ ตัวหลังสุดนะคะคือตัว dot dot นะคะจะเป็นส่วนที่อยู่ในโปรแกรมอันสุดท้ายนะคะ ตลอดเมื่อมีสิ้นสุดคำสั่งภาษา C นะคะ คือการจบคำสั่งก็จะแสดงผลหน้าจอมาเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายที่อยู่ในการสั่งนะคะ หรือแบบสิ้นสุดคำสั่งแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายเลยนั่นคือ dot นะคะ ในส่วนต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมตัวอย่างนะคะ ที่เราได้ผ่านการรันมาแล้วนะคะ ก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ include ในไฟล์ stdio.h นะคะเออ include มันก็จะแสดงออกมานะคะ มันก็จะแสดงคำว่า hello ออกมานะคะ หรือถ้าเราป้อนภาษาหรือป้อนเอ่อคำสั่งอะไรไปนะมันก็จะป้อนออก มันก็จะแสดงผลออกมาแบบนี้นะคะ ในส่วนต่อมานะคะ มีคำถามอะไรหรือเปล่าคะ ถ้าไม่มี ดิฉันนางสาวศิริรัตน์ เหล่าราช รหัสนักศึกษา หกหกสามหกสองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้า ขอจบการนำเสนอโปรแกรมภาษา C เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ